หลวงปู่ชอบถูกเสือดักทางภาวนาจนจิตรวมเป็นอัปปนาสมาธิสว่างไสว พระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบฐานสโมท่านออกจากบ้านท่ามนายม ตำบลนายม อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ เดินทางมุ่งหน้ามาอำเภอหล่มสักหล่มเก่า แวะพักตามสถานที่ต่างๆที่ท่านเคยมาพักเช่นบ้านสักหลงบ้านหินฮาวบ้านขี้นาคเป็นต้น พอออกจากเขตอำเภอหล่มเก่า ท่านเดินทางมาเขตอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยท่านเข้ามาพักภาวนาอยู่บ้านกำโพวังกำเขอเตอร์ด่านซ้ายประมาณ1อาทิตย์ จากนั้นท่านจะเดินทางไปอำเภอด่านซ้าย ชาวบ้านกกโพไม่อยากให้ท่านไปด่านซ้าย เพราะจะต้องเดินผ่านป่าใหญ่ดงเสือเกรงว่าท่านจะได้รับอันตรายจากสัตว์เสือเหล่านี้ได้ แต่หลวงปู่ชอบท่านอยากจะไปทางด่านซ้าย เพราะเป็นทางเดียวที่จะลัดขึ้นภาคเหนือได้สะดวกกว่าเส้นทางอื่น ท่านจึงเดินลัดตัดเขาจากบ้านกกโพวังมาอำเภอด่านซ้าย แต่เพราะความที่ไม่คุ้นเคยกับเส้นทางนี้มาก่อนท่านจึงหลงทางอยู่ในป่า จนตะวันตกดินก็ยังหาทางออกไม่เจอราว2 ทุ่มขณะที่กำลังกรองน้ำในลำห้วยเพื่อฉันท่านได้ยินเสียงเสือร้องคำรามทางเส้นทางที่ท่านคิดจะเดินไป เสือตัวนี้ร้องคำรามข่มป่าเป็นระยะระยะฟังจากเสียงดูเหมือนมันจะอยู่ไม่ไกลจากจุดที่ท่านอยู่มากนัก ตอนเสือคำรามท่านมีอาการหวั่นในอำนาจของเสือแต่มีสติบังคับจิตใจ ตนเองไม่ให้ลนลานผ่านกลัวจนไม่เป็นกระบวนท่าระหว่างที่ท่านเดินย้อนกลับหลังเพื่อจะเลี่ยงการพบกันกับเสือตัวนี้ท่านกลับมาพบกับเสืออีกตัวหนึ่ง โดยบังเอิญพอประจันหน้ากันกับเสือโคร่งตัวนี้ท่านบอกเรามีอาการขาสั่นจนก้าวขาไม่ออก เกิดมาเป็นผู้เป็นคนเราจึงได้เห็นเสือจังๆครั้งแรกก็ตอนนี้และเสือลายพาดกลอนตัวนี้มันคูคำรามพร้อมจะกระโจนใส่เราได้ทุกเมื่อ ท่านบอกไม่นานเท่าไรเสืออีกตัวมันก็เดินคำรามมาทางด้านหลังของท่านเสือสองตัวมันดักหน้าดักหลังจนท่านมองไม่เห็นหนทางว่าตัวเองจะรอดจากภัยอันตรายนี้ไปได้ ท่านปลงใจในกรรมของตนเองน้อมระลึกนึกถึงศีลธรรมที่ตนเองบำเพ็ญมาทำให้จิตใจเกิดความกล้าหาญชาญชัยในธรรมองค์ท่านอธิษฐานในใจว่า ถ้าข้าพเจ้าเคยมีกรรมเคยทำร้ายเสือสองตัวนี้มาก่อน หากเขาจะทำร้ายเข็นฆ่าข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอรับผลกรรมที่ตนเองได้เคยกระทำไว้ไม่ถือโทษโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทกับเสือสองตัวนี้ขอให้พ้นเวรกรรมกันนับแต่ชาตินี้เป็นต้นไป หากข้าพเจ้าจะตายในวันนี้ขอตายพร้อมสรณะทั้งสามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น หลังปลงใจในกรรมแล้วพ่อแม่ครูอาจารย์ชอบท่านยืนหลับตาภาวนาโดยที่มือยังถือโคมไฟอยู่ท่านว่าพอเรากำหนดจิตไม่ถึงนาทีจิตเราดิ่งพรวดเข้าสู่อัปปนาสมาธิทันที จิตตั้งมั่นแน่วแน่อยู่กับความสว่างใสวรวมเป็นหนึ่ง ท่านยืนนิ่งอยู่ในสมาธิเป็นเวลานานจนเลยสองยามจิตจึงถอนออกจากสมาธิ พอถอนออกจากสมาธิท่านไม่พบเสือสองตัวนี้เลยและไม่ทราบว่าเสือสองตัวนี้มันหนีไปทางไหนหลังจิตถอนออกจากสมาธิท่านก็ไม่มีความรู้สึกกลัวเสือซึ่งต่างจากก่อนหน้านั้นที่ตนเองกลัวมันจนขาสั่น ท่านได้เห็นอำนาจคุณศีลคุณธรรมเวลาที่แสดงปาฏิหาริย์ออกมาจนท่านเชื่อมั่นในอำนาจของคุณศีลธรรมอย่างสนิทใจ หลวงปู่ชอบท่านจุดเทียนไขขึ้นอีกเล่มเพื่อส่องแสงในการเดินทางท่านรีบเดินทางออกจากป่าใหญ่ ดงเรือไปอำเภอด่านซ้ายเวลาสายท่านเดินทะลุป่ามาถึงบ้านโคกงามอำเภอด่านซ้าย ท่านเข้าบิณฑบาตที่บ้านโคกงามหลังฉันอาหารแล้ว ท่านเดินทางมาอำเภอด่านซ้ายถึงด่านซ้ายเวลาบ่ายท่านเข้าไปขอพักที่วัดพระธาตุสุสีสองรักสมัยนั้น วัดพระธาตุสุสีสองรักเป็นวัดที่มีพระเณรจำพรรษาอยู่ปัจจุบันวัดพระธาตุสุสีสองรักไม่มีพระเณรจำพรรษามานานหลายปีแล้ว ทางราชการและชาวบ้านจึงยกวัดพระธาตุสุสีสองรักขึ้นเป็นโบราณสถานศูนย์รวมจิตใจของประชาชนคนท้องถิ่นและชาวจังหวัดเลยจนตราบถึงปัจจุบัน